อืม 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 หมุนด้วย อือหือมีหมุนด้วยนะ อือหือ อืม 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 เยี่ยมเลย โอ้โหมีหมุนด้วยนะ เตะขาไหม อือหือ อือหือโอ้โห โอ้โห โอ้โห ฝนตกแล้วเร็วๆอือหืออือหือหมุนสามรอบสี่รอบเลยพอแล้วอือหือ อือหือ หมุนเบาๆนะ โอ้โห
อ๋อ ดีพอแล้วจะเวียนหัว
อือหือยิ้มหน่อยค่ะนางนางงามนางรำ
ฝนฝนรีบแล้ว
อืมฝนตกแล้ว เด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
อ๋อ พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว สวัสดีค่ะด้วย